ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับผม
ก็ถือโอกาสเปิดงานเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ลูกๆทุกคนนะครับทั้งฝ่ายผลิต ฝ่ายพัฒนาคุณภาพของสินค้า นะปีนี้เป็น ปีที่เราเริ่มศักราช นะแล้วก็เป็นปีที่เราเริ่มต้น นะจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นกันมานี่เกือบ20 ปีแล้ว ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ร่วมค้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ร่วมค้าหลายแบรนด์ด้วยกัน นะ ก็หลายๆแบรนด์ที่มาร่วมให้ไว้วางใจให้กับทางสิงห์โปรเกรสของเราในการผลิตนะไม่ว่าจะเป็น เครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นในหมวดของทำความสะอาดนะครับน้ำยาซักผ้า สบู่ ยาสีฟันแล้วก็อื่นๆอีกมากมายทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านได้ให้โอกาสกับโรงงานสิงห์โปรเกรสของเราเป็นผู้รับใช้นะครับกับแบรนด์ต่างๆทราบว่า เฉพาะแบรนด์เดียวเนี่ยน่าจะร่วมไป200 ล้านนะครับปีหน้าก็เป้าหมายของเราก็1,000 ล้านนะครับ1,000 ล้านก็ต้องขอบคุณ ลูกๆนะครับในฝ่ายผลิตนะ อะไรนะ ผลิตไป3 ล้านชิ้น พอดีข้อมูลไม่ได้ส่งมา <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับวันนี้ปีนี้นะครับปีหน้าก็จะเร่งอัตราการผลิตน่าจะหลายแบรนด์ด้วยกันเพราะเราได้ขยายพื้นที่นะครับไม่เป็น ในส่วนของโกดังในส่วนของโรงงานในส่วนของลายผลิตในส่วนของ R&D นะครับขอบคุณ ลูกๆนะครับที่ร่วมกันมาเกือบ20 ปี นะที่เราฝ่าฟันกันมานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ทำให้ยอดขายของเราเนี่ยขึ้นหลักหลายร้อยล้านแล้วนะครับปีหน้าก็น่าจะเป็นพันล้านได้นะครับแล้วก็ขอบคุณหุ้นส่วนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหุ้นส่วนนะครับทางเวียดนามครับมาดามเฟืองนะครับปรบมือให้กับมาดามเฟืองด้วยครับ โชว์ตัวหน่อยครับมาดามเฟืองครับ จากเวียดนามนะครับจากเวียดนามนะครับ แล้วก็ เรามีผลิตไปทางอิรักนะครับทางตะวันออกกลาง หลายประเทศด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณที่ไว้วางใจให้กับพวกเราทั้งในและต่างประเทศนะครับก็โอกาสนี้นะครับในนาม ของ ก็เรียกว่าพ่อเองแล้วกันนะครับเพราะเป็นพ่อของประธาน ก็มากล่าวขอบคุณแล้วก็เลี้ยงฉลองปีใหม่ให้กับพวกเราขอให้มีความสุขกันนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเนาะ <laughs> โอเคครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับก็ขอกล่าวเปิดงานนะครับแล้วก็สนุกสนานกันเต็มที่ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วใครจะเห็นเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่เห็นเลย ไม่ทันเห็น
ขออนุญาตแนะนำนะครับฝ่ายบริหารของเรานะครับเชิญประธานนะครับธนากรบุญจิตครับเชิญข้างบน คุณพันงามมาราชครับ ข้างบนเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ แล้วก็ฝ่ายดูแลโรงงานนะครับคุณโอ๊ตนะครับจักรพันธ์นะครับ คุณปูนะครับฝ่ายบัญชีของเราครับเชิญครับลูก จะได้รู้ว่าในบอร์ดบริหารของเราเนี่ย ร่วม เชิญเชิญเชิญเดี๋ยวจะถ่ายรูปร่วมกันข้างบนแล้วลูก เชิญทุกท่านถ่ายรูปนะถ่ายรูปด้วยกันครับ
มีไฟไหม
แม่ด้วยครับแม่ด้วยคุณอภิชยานะครับภรรยาของเรานะครับเรียนเชิญคุณเกลืองนะครับมาดามเกลืองครับเชิญครับ
มีไฟไหม มันจะมืดๆหน่อยไม่มีไฟ
เชิญครับ พรจิตครับพรจิตมาราชครับเชิญครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปไกล <laughs>
เดี๋ยวนะครับเราฉลองใจกันในปีหน้านะครับ ยอดเราจะต้องทะลุ 1,000 ล้านให้ได้ครับ 1,000 ล้านในปี 2569 นะครับพร้อมกันนะครับพนักงานของเรานะทั้งฝ่ายผลิตและฝ่าย R&D ครับ เราชูมือขึ้นครับกำปั้นขึ้นครับชูกำปั้นขึ้นพร้อมกันนะครับ 1 2 3 เรายอดพันล้านปี 69เราทำพร้อมกันนะ
ยอดพันล้านครับยอดพันล้านชูมือขึ้นครับ พร้อมกันชูมือกำปั้นขึ้นมา
ปี 69
ปี69เราต้องทำให้ได้วันนี้
2569 ยอด 1,000 ล้าน
1,000 ล้านครับทุกคนครับ
1,000 ล้าน
1,000 ล้านของเรา1,000 ล้านของเราครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์รางวัลก่อนนะนักดนตรีขอเวลาพักนิดนึงครับนะครับจับรางวัลครับ
อีกแล้วได้กระเป๋าเลยได้กระเป๋ามันได้กิน ไปทางนี้เลยลูกไปทางนี้
รอบต่อไปคือเราจับรางวัล